สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ วิดีโอนะครับแนะนำ องค์ประกอบของแผนบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ที่ วันนี้เนี่ยก็จะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ มารีวิวให้ดูว่าในแผนพัฒนาการบริหารขั้นพื้นฐาน อันนี้เป็นปีงบประมาณ หกเจ็ดนะครับ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ โรงเรียน ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสองนะครับ เป็นโรงเรียนวัดบางซ้ายในนะครับ ประสิทธิ์ศิลปาคารครับ ก็อันนี้ก็จะมีชื่อโรงเรียนนะครับ แล้วก็สังกัด แล้วก็มีที่ตั้งนะครับ หมู่ที่สาม ตำบล แก้วฟ้านะครับ อำเภอบางซ้าย จังหวัด พระนครศรีอยุธยา มีเบอร์โทรติดต่อนะครับ แล้วก็มี อีเมลนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอีเมลของ เดี๋ยวขอเรียนนะครับ เฉลิมชัย เป็นอีเมลของทางโรงเรียนนะครับ ก็ เป็นอีเมลของท่านผอ.แน่เลยครับ เนี่ยนะครับ ชื่อเดียวกัน อันแรกนะครับ คณะผู้บริหารนะครับ ในโรงเรียนวัดบางซ้ายในก็จะมี ท่านผู้บริหารโรงเรียนวัดบางซ้ายในเป็น ท่านนายเฉลิมชัยนะครับ เพชร เพชรชาตินะครับ แล้วก็นางสาวศศิธร ลื่นรถนะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางซ้ายในนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเบอร์โทรและอีเมลอยู่ในนี้ แล้วก็ข้อมูลนะครับ ข้อมูลพื้นฐานก็จะมี ประเภทและขนาดของโรงเรียนนะครับ ประเภทของโรงเรียนก่อนนะครับ เป็นโรงเรียนประถมศึกษานะครับ อันนี้มีสามประเภทอยู่ในนี้นะครับ มีโรงเรียนประถม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ก็คือจะมีถึงมสาม แล้วก็โรงเรียนมัธยมศึกษานะครับ ซึ่งโรงเรียนนี้ก็จะมีเฉพาะประถมนะครับ โรงเรียนในโครงการลักษณะพิเศษ อันนี้จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ถ้าพูดถึงโรงเรียนในโครงการลักษณะพิเศษจะมีอยู่ หก ลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะแรกเป็น โรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ นะครับ ลักษณะที่สองเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ลักษณะที่สามเป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ลักษณะที่สี่เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แล้วก็ลักษณะที่ห้านะครับ เป็นโรงเรียนนำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ลักษณะที่หกเป็นโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษนะครับ วงเล็บนะครับ เป็นพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารหรือพื้นที่เกาะพวกนี้นะครับ อ่า แล้วก็ลักษณะโรงเรียน อ่า โรงเรียนที่มีลักษณะพิเศษอีกก็คือโรงเรียนวัตถุประสงค์พิเศษนะครับ ตามการจัดตั้งโรงเรียน แล้วก็โรงเรียนราชประชา อ่า ราชประชานุเคราะห์นะครับ อันนี้เฉพาะสำนักงาน อ่า เฉพาะที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ อ่า หัวข้อต่อไป องค์ประกอบต่อไปเป็นขนาดของโรงเรียนนะครับ ในนี้ก็จะต้องมีการกำหนด อ่า การชี้แจงขนาดของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนวัดบางซ้ายในนะครับ ขออนุญาตเรียกชื่อเต็มๆเลยนะครับ ประสิทธิ์ศิลปาคารนะครับ โรงเรียนวัดบางซ้ายในประสิทธิ์ศิลปาคารนะครับ ก็เป็นโรงเรียนที่มีขนาดเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับ จำนวนเด็กเนี่ยขนาดกลางก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง เจ็ดร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งในโรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนนะครับ อ่า ที่มานะครับก็เป็นเกณฑ์การย้ายผู้บริหารตามหนังสือ อ่า สพทด่วนที่สุด สทศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เก้า วสองแปดสองสี่ นะครับ ลงวันที่ สามสิบเอ็ด ปี หกหก นะครับ พฤษภาคมปี หกหก อ่า อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สิบ ปี หกหก นะครับ สิบ พย ปี หกหก แล้วก็ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา อันนี้แจ้งมาจำนวน สิบห้า คนนะครับ มีท่านผู้อำนวยการ มีรองนะครับ รองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็มีข้าราชการครู สิบ คน พนักงานราชการไม่มีนะครับ ครูอัตราจ้างไม่มี แล้วก็ลูกจ้างนะครับ ลูกจ้าง สาม คน ได้แก่ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวจากเงินงบประมาณ หนึ่ง คน แล้วก็ลูกจ้างชั่วคราวจากเงินนอกงบประมาณไม่มีนะครับ เป็นได้จากเงินงบประมาณนะครับ เงินนอกไม่มีจ้างนะครับ แล้วก็นักการภารโรง หนึ่ง คนนะครับ ข้อมูลวันที่ สิบ พย หกหก เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นของโรงเรียนวัดบางซ้ายในนะครับ สร้อยว่า อ่า โรงเรียนวัดบางซ้ายในประสิทธิ์ศิลปาคานะครับ ประสิทธิ์ศิลปาคาร โอเคครับ ต่อมานะครับ เรามาดูกันที่จุดเด่นนะครับ ก็คือได้รับการร่วมมือจากชุมชน เอกชน แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษา อ่า แล้วก็คณะครูมีความพร้อม มีความรู้ มีความสามารถที่หลากหลาย มีนวัตกรรม วิธีการหลากหลายในการส่งเสริมการเรียนรู้ครับ จุดที่ควรพัฒนา โอ้โห จุดเด่นเขาก็คือแบบพร้อมเลยนะครับ ศักยภาพ อ่า ไม่ว่าจะเป็นชุมชน แล้วก็ศักยภาพของบุคลากรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่พร้อมคือ อา อาคารทรุดโทรมต้องปรับปรุง ซึ่งได้ของงบแล้วด้วยนะครับ วงเล็บไป อันนี้มาดูปัญหาและอุปสรรคนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ เรื่องของบทก่อนเลยนะครับ บริหารงานทั่วไปก็จะเป็นเรื่องของอาการอาคารที่ทรุดโทรมต้องปรับปรุงโครงสร้างอาคารเก่าแก่นะครับ แล้วก็แนวทางการแก้ไขใช้งบประมาณที่มีอย่างจำกัด แล้วก็ระดมทรัพยากรทางการศึกษามาพัฒนา บริหารงานบุคคลนะครับ เพิ่มทักษะในการพัฒนาตนเอง แนวทางนะครับ ครูอบรมเพิ่มความรู้ต่อยอดความรู้ใหม่ ปัญหาทางวิชาการหลักสูตรศึกษากับการบูรณาการ อ่า นี่นะครับ กับการบูรณาการ อ่า แนวทางการแก้ไขจัดทำหลักสูตร หลักสูตร อ่า เราเลือกสองตัว เอกเทศนะครับ เช่นหลักสูตรอาชีพ หลักสูตรต้านทุจริตนะ แผน แผนการซ่อมเสริมนักเรียนนะครับ แล้วก็บริหารงบประมาณนะครับ บริหารงบประมาณก็จะเป็น อ่า งบประมาณมีอย่างจำกัด แล้วก็แนวทางนะครับ ระดมทรัพยากรทางการศึกษา แล้วก็ใช้ ใช้ให้คุ้มค่าด้วยนะครับ นี่เป็นงบประมาณนะครับ มีอีกไหมเอ่ย อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นแผนการขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้น แล้วก็นโยบายระยะเร่งด่วน หรือว่า Quick Win นะครับ ของสปท.ประจำปี อ่า งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตุลาคมถึง อ่า กันยายนปี หกเจ็ด ก็อยู่ ยังอยู่ในช่วงนี้นะครับ ยังอยู่ในช่วงใช้แผนนี้ สอดคล้องตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ หกเจ็ด ถึง หกแปด นะครับ โรงเรียนวัดบางซ้ายในประสิทธิ์ศิลปาคารนะครับ ในนี้ก็จะมีเรื่องของนโยบายนะครับ โครงการกิจกรรม แล้วก็เป้าหมายการดำเนินงาน แล้วก็งบประมาณที่ใช้ แล้วก็ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ เรามาดูกันว่ามีโครงการมีนโยบายอะไรบ้างนะครับ นโยบ ไอ้ อ่า ตัวนโยบายเนี่ยต้องเป็นตัวนโยบายของสปท.อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ขึ้นหัวมาแบบนี้เลย อ่า นโยบายและจุดเน้นสปท.ประจำปีงบประมาณปี หกเจ็ดถึงหกแปด นะครับ อันแรกนะครับ ปลูกฝัง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักชาติ แล้วก็น้อมนำพระบรมราโชบายนะครับ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ข้อสั่งการนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาข้อที่สาม กิจกรรมตรงนี้นะครับ ทางโรงเรียนก็ได้ใช้กิจกรรมวันสำคัญนะครับ แล้วก็กิจกรรม อ่า หลักสูตร หลักสูตรงานอาชีพนะครับ หลักสูตรงานอาชีพ แล้วก็กิจกรรมลูกเสือนะครับ บี เอส เอ็น นี่น่าจะเป็นบางซ้ายในใช่ไหมครับ เชิงปริมาณก็จะมีนักเรียนทุกคนสามารถสร้างนวัตกรรมคุณธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา เชิงคุณภาพนักเรียนก็ ได้รับ ได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตนี่แล้วก็ รักสถาบันหลักนะครับ ที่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 ว้าวกับคำว่าทักษะชีวิตนะครับ งบประมาณหมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของเรียนฟรีสิบห้าปีผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับนักเรียนสามารถสร้างนวัตกรรมมีคุณธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชานักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนนักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตและ รักสถาบันหลักนะครับ อาจารย์การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมนะครับแล้วก็ประชาธิปไตย อันนี้เป็นกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียนนะครับกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ลูกเสือเนตรนารีนะครับก็เชิงปริมาณก็สะท้อนในเรื่องของสิทธินะครับแล้วก็ ก็ยังมีคำว่าพัฒนาทักษะชีวิตด้วยนะครับโรงเรียนให้ความสำคัญเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเป็นเป็นให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะชีวิตนะครับ ก็ตอบสนองนโยบายของ Quick Win ชัดเจนเลยครับในเรื่องของความปลอดภัยในโรงเรียนด้วยนะครับระบบดูแลทักษะชีวิตพวกนี้ นะครับถ้ามี keyword คำนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับนักเรียนทุกคนรู้ จากสิทธิ์และก็หน้าที่ของตนเองนักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตเคารพสิทธิของผู้อื่นนะครับ ต่อมานะครับนโยบายจุดเน้นสพฐประจำปีงบประมาณหกเจ็ด อันที่สามนะครับเป็นการ ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพทันสมัยบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพอันนี้กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานอ่ามีคำว่า active learning active learning นะครับการจัดการ ศึกษาปฐมวัยการกิจกรรมการประกันคุณภาพการศึกษาเชิงปริมาณนะครับเชิงปริมาณก็คือนักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับการพัฒนาทักษะตามหลักสูตรปฐมวัยนะครับนักเรียนทุกคนได้รับพัฒนาทักษะตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานวงเล็บ active learning ด้วยนะครับ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะตามหลักสูตรนะครับแล้วก็สถานศึกษาบริหารจากการศึกษาทันสมัย ครบมาตรฐานการศึกษานะครับ แสนหนึ่งนะครับใช้เงินแสนหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นคว้าหาความรู้ต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น อันนี้ก็จะเน้นไปในส่วนของกิจกรรมภาษาอังกฤษกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานกิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต มีทักษะในการอ่านนะครับ ต่อไปเป็นส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ อันนี้วิถีพุทธ กิจกรรมศึกษาแหล่งรู้ทางศึกษานะครับ ลูกเสือ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สาม อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เชิงเชิงปริมาณผมก็ดูจาก สไตล์ในการเขียนแนวทางนะครับ ก็คือจะตอบโจทย์จากตรงนี้ไปนะครับ พัฒนาทักษะชีวิตแล้วก็เคารพสิทธิของผู้อื่นนะครับ การศึกษาแบบเรียนรวมนะครับ การศึกษาแบบเรียนรวมก็มีกิจการหลักสูตรงานอาชีพบางไซในนะครับ ตรงนี้มีหลักสูตรงานอาชีพบางไซใน แล้วก็ การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศนะครับ กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมปฐมวัย หลักสูตรการอาชีพ อันนี้ก็จะไปพัฒนาเกี่ยวกับ การสร้างนวัตกรรมนะครับ ที่มีโดดเด่นขึ้นมานวัตกรรมทางเทคโนโลยี แล้วก็ตอบพัฒนาทักษะตามหลักสูตรต่างๆนะครับ เสริมสร้างความสุขความปลอดภัยในสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาอาคาร ระบบดูแลช่วยเหลือ กิจกรรม ศิลปะดนตรีกีฬานะครับ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะแล้วก็มีความสุข ที่จริงก็ต้องเป็นถ้าเป็นทักษะอาชีพก็ชัดเจน อาจไม่ใช่ครับ ทักษะชีวิตนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการเพิ่มโอกาสสร้างความเสมอภาคนะครับ ก็จะมีกิจกรรม การศึกษาขั้นพื้นฐานปฐมวัย แล้วก็มีโมเดลของ บี เอส เอ็น นะครับ หลักสูตรงานอาชีพ กิจกรรมอาหารกลางวัน แล้วก็มีการพัฒนาครูบุคลากรนะครับเรียน ไอ ซี ที English นะครับ พัฒนาอบรมครูและบุคลากรในด้านของ ไอ ซี ที English แล้วก็หนี้สินครู ในด้านของลดภาระ ครู อ่าอันนี้ อันนี้เขาสะท้อนถึงถึงนโยบายเร่งด่วนนะครับ ก็จะมีในเรื่องของลดภาระครู แล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล กิจกรรมอันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษานะครับ อันนี้ครูทุกคนใช้รูปแบบเชิงประจักษ์ในการประเมินผลงาน ครูใช้รูปแบบเชิงประจักษ์ ลดการวางแฟ้มนะครับ ลดภาระงานที่นอกเหนือจากการสอน กิจกรรม ห้องสนทนานะครับ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูอันนี้ก็จะมีกิจกรรมห้องสนทนาด้วย ครูทุกคนก็ได้รับคำปรึกษา สถาบันการเงินพวกนี้นะครับ จริงทางเขตก็มีอบรมเรื่องนี้อยู่นะครับ แล้วก็การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียน ขยายโอกาส อันนี้เป็นกิจกรรม บี เอส เอ็น Model นะครับ นักเรียนทุกคนได้รับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มี skill ในการเรียนรู้แล้วก็ชีวิตและชีวิตน่าจะเป็นทักษะชีวิตนะครับ ทักษะชีวิต นักเรียนได้รับการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning มี skill ในการเรียนรู้และทักษะชีวิตนะครับ ลดภาระ การประเมินของสถานศึกษารายงาน รายงานหน้าเดียว โอ้ ครูทุกคนรายงานกิจกรรม รายงานกิจกรรมหน้าเดียว ผลการเรียนนักเรียนปพออนไลน์อ่า อันนี้ตอบ ของเขตนะครับสอดคล้องของเขตเลย แล้วก็ครูรายงานกิจกรรมหน้าเดียว แล้วก็ผล การผล การเรียนนักเรียนปพออนไลน์ นโยบายเร่งด่วนนะครับ ก็คือสร้างความตระหนักในการป้องกันทุจริต มีหลักสูตรต้านทุจริต อาหารกลางวัน ระบบบัญชี การเงินสุจริต การสื่อสารอันนี้นโยบายเร่งด่วนเกี่ยวกับ การสื่อสารประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับ กิจกรรมประชาสัมพันธ์โรงเรียน เผยแพร่ข่าวสารต่างๆ แล้วก็ Anywhere Anytime การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลานะครับ มีกิจกรรม อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง อ๋อไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง อ่าก็ ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ เชื่อมโยงกล้องวงจรปิด แปด ตัว อ่าเครือข่ายสังคมออนไลน์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ อ่าการสร้างความ เข้มแข็งระบบแนะแนวชี้แนะ coaching ดูแลสุขภาพ แล้วก็สุขภาพจิตของผู้เรียนกิจกรรมสุขโรงเรียน สุขภาพมาตรฐาน สากลนะครับ กิจกรรมส่งเสริม สุขภาพมาตรฐานสากล แล้วก็ในเรื่องของระบบ ส่งเสริมระบบธนาคารหน่วยกิต อ่าอันนี้จะเป็น กิจกรรมหลักสูตร งานอาชีพ บี เอส เอ็น ซึ่ง ก็ก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้หลักสูตรนี้ก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning แล้วก็ skill ตามความสนใจแล้วก็ความถนัด หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ กิจกรรมโรงเรียนประชารัฐกิจกรรม ประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษากิจกรรมอบรมพัฒนาครูและบุคลากร เสริม เสริมสร้างทักษะอาชีพนะครับ นี้หลักสูตรอาชีพเลย ก็จะหมดเลยนะครับอันนี้เป็นแผนการศึกษา ขั้นพื้นฐานนะครับที่ ตารางนี้เป็นตารางที่ บ่งบอกถึง นโยบายเร่งด่วนและก็โครงการที่ตอบสนองต่อนโยบายเร่งด่วนการ มีเป้าหมายนะครับแล้วก็ผลที่คิดว่าจะได้รับด้วยนะครับอันนี้ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ที่สนใจนะครับอย่างน้อยก็จะได้เห็นภาพองค์ประกอบนะครับในการวางแผนการบริหาร การศึกษาขั้นพื้นฐานของแต่ละโรงเรียนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณโรงเรียนวัดบางซ้ายในที่ เป็นเป็นเป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับในการ นำเสนอ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับหากมีสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณครับ